สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แมวสีนะคะ อยู่ร้าน Phuket Thai Imbiss นะคะ ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ เป็นร้านอาหารที่อร่อยเลิศหรูที่สุดในปัตตภีนี้แล้วนะคะ มีอาหารหลากหลายมากเลยนะคะ ใครที่มาแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็สามารถมากินได้เลยนะคะ สไตล์รสชาติจัดจ้านร้านอาหารไทยภูเก็ตนะคะ ดูนะคะคนเต็มเลยค่ะ ดูนะคะเมนูนะคะ หลากหลายมากมีทั้งเป็ด มีทั้งไก่หมูเนื้อนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะสั่งก็ต้องเข้าไปสั่งข้างในนะคะ ทุกคนสั่งเสร็จแล้วก็ต้องจ่ายตังค์ตรงนั้นเลยนะคะ ไม่มีแบบมารับหน้าเคาน์เตอร์นะคะ
อ๋อเขามีแต่ rice noodle ไง
อุ้ยหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูเครื่องปรุงนะคะ อุ้ยพริกพริกพริกแบบ ดูก็รู้เลยว่าแบบมันมันต้องเผ็ดมากอะ น้ำซุปอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ
อืม
ปรุงแค่น้ำส้มสายชูกับพริกเองนะ แบบหืม อร่อยอร่อยดูสิเส้น แจ่มแจ่มต้องมานะเพื่อนๆ Imbiss เอ่อภูเก็ตนะคะ
อยู่แฟรงก์เฟิร์ต
หลังจากด้วย
เออ
โอเคละ ใครอยากลองไปชิมเชิญเลยนะคะ แมวสีขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย